จะเปิดออกแล้วมันเป็นซื้อของเฮาอยู่ดอก
นี่หลังมันเดือด
สั่ง มัน1,470คือสิ140จังได๋ มันคิดเงินผิดก็จะได้ไปบอกเพิ่นคือเก่าหั่นล่ะ มันส่งไลน์มาให้มัน140นึกว่ามันทันได้รวมบ่ซั่น
มันก็บอกอยู่แล้วหั่นเด้
เพิ่นส่งไลน์มาให้อยู่ว่าอั่นเป็น140ข่อยนึกว่าเพิ่นนั่น บ่ทันได้ส่งทันได้หยัง ว่าสิส่งมื้อนี้
มันว่า140คนนั้น
ส่งมาจากบึงกาฬนี่ใกล้ๆนี่ แต่ว่าเพิ่นทันได้ไล่ใหม่ทันได้นั่นเด้ คือสิ140เจอได้บ่
ขาย
มันเป็นผาข่อยขี้คร้านเฮ็ด ซื้อเอาของเขาจัง ง่าย เดี๋ยวบ่แพงหรอก ตะคาแพ็กก็เบิดไปแล้ว140ค่าส่ง โอ้ยก็สิ140เนาะบัดนี้เนาะ มันมีหยังเขียนบอกบ่
ขายอยู่
ยังว่านี่แหละ แต่ลูกมันก็ลูกละ100แล้ววะกับยางอีกเกินแล้ว เกินราคาแล้ว แต่ลูกกับยางก็เกินราคาส่ง ค่าส่งก็สิบ่40 50บาทนี่ ยางก็80บาทแล้ว แนวใดก็สิเก็บนำกันหน่อยแท้บัดนี้เนาะ เอา
ขายอยู่
140บาท
มันคือบ่ไหว
มันก็ผายอยู่นั่นแหล้วเพิ่นเอาหน่อยเพิ่นก็สิได้เอาเงินให้เพิ่นคือเก่าแหละ140บาทอีหลีบ่เจ้าเป็นผู้จ่ายแม่นบ่
เออนั่นแล้วก็จิ้มไปอยู่หั่นเด้ ที่เอาขวดมัน
อยู่ในไลน์เพิ่นก็ส่งมาว่า140นึกว่าเพิ่นทันได้ไล่ซั่นเด้
140 140ก็เพิ่นก็ต้องมีกุญแจได้อยู่คือว่าอยู่
โอ้ยมันพันสี่พัน 4,500พุ่น
ฮะ
มัน4,500พุ่นน่ะ
มันเอาผิดบ่ติ
เออมันไล่เงินผิดเด้ได้โทรหาเพิ่นเด้นี่ กับภาพเมื่อกี้ก็เป็น อันเฒ่าพ่อผม แกะให้เนาะครับ เพราะว่าเพิ่นนั่นคิดเงินผิด140 บาทหนึ่งผาก็ได้ <laughs> ก็เลยให้เฒ่าพ่อแกะให้ผมเป็นผู้ถ่ายคลิป กับบ่ทันได้รีวิวนี่หยังหรอกครับเพราะว่ามื้อนี้ก็มาหายิงหนูอยู่ มาหายิงหนูได้มาแล้วก็มายิงหนูเลย อันนี้ก็คืออันเก่านะครับ อันเก่าก็สั้นๆในรวมทั้งเบิด80 เซนนึงนี่เนี่ย อันของผาอันของช่างพงเพิ่นก็เฮ็ด ล่าง80ว่าซั่นเด้ ก็เอามายิงกองเขา พลาดไปตัวหนึง ครับยิงบ่ไกลดอก3 เมตรกว่า <laughs> ก็บ่ทันได้ลึงผาเนาะครับอันนี้ลูกดอกเฮ็ดเอง ลูกดอกผมเอามาเฮ็ดเอง75 เซนนะครับ อันลูกดอกมานำเพิ่นนั่นเสียแล้ว ยิงได้3เที่ยเสีย เจียดเข้าป่านะ ประมาทมันอะไร มันแห้งครับมันนั่นลูกมันเบามันแห้งมันเจิด สวมหน้าเจ้าของซั่นดอกบ่ระวังเลยซั่นดอก อันนี้ลูกคือลูกโทโน่เนาะสั่งลูกมาอัน2 ลูก เสียแล้ว <laughs> ก็ว่าสิแกะกล่องรีวิวแหละพอดีมันเพิ่น คิดราคามาผิดก็เลย ให้เฒ่าพ่อเพิ่นแกะเลยก็เลยได้คลิปแบบนั้น ก็บ่กล้าเอา ของเพิ่นซื้อมานะครับก็สิให้เงินคืนเพิ่นคือเก่าหั่นแหละ มื้อนี้ก็ ห่อข้าวมานำ <laughs> ห่อก๋วยเตี๋ยวมานำ ก็ย้อนบ่หมานแล้วห่อก๋วยเตี๋ยวมานำ ก็สิได้โอนเงินเพิ่น ให้คืนเพิ่นนะครับเพราะว่า เพิ่นคิดผิด เพิ่นคิดราคาผิดก็ โอนเงินให้เพิ่นคือเก่าหั่นแหละ บอกว่าก็บ่คันเอามาได้มา140 บาทก็บ่กล้าใส่กันล่ะ เจ้าของก็ได้น่าอายเอาอยู่ เอามื้อหน้าก็สิ ยังได้ก็สิมา ทดสอบให้เบิ่งนะครับ ทางเพิ่นมันก็ดีอยู่งานดีอยู่ งานเนียบอยู่เพิ่นเห็นเพิ่นใส่เครื่อง CNC เห็นนะครับ ที่จริงเครื่องมือผมมันก็มีหลายอยู่แต่ว่าผมเลือกที่จะซื้อเอานะครับ เพราะว่าหนึ่งผม บ่เคยเฮ็ดแล้วมันสิเฮ็ดยาก ซื้อเอามันก็บ่ได้แพงอีหยัง อันนี้ผมเฮ็ดแต่สมัยบ่ทันได้มีอิหยังบ่ทันได้มีเครื่องมือเครื่องหยังดอกนะ เอาไม้บัวมาติดกัน แต่ซุมื้อเครื่องมือหลายคนอยู่หน้าก็เด้แต่ว่า เฮ็ดบ่เป็น <laughs> ว่าง่ายๆซะ เฮ็ดบ่เก่งก็เลยซื้อเอาดีกว่า ก็ มาตรฐานอยู่ดอกครับ ดีอยู่ มักอยู่ ราคามันก็บ่ได้แพงอิหยังมากมายเนาะ เอาครับผมไป หายิงนกยิงหนูกัน คัน จังใดก็สิมารีวิวให้เบิ่งมื้อหน้าพุ่นละ ทดลองเบิ่ง เอา สิเด็ก